ผู้จัดมือทองคนชม
ครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จครับผมก็เอ่อทั้งทางผมเองครับเอ่อผมหน่องฉัตรนะฮะจาก Be Good Entertainment แล้วก็จากทางสุดสัปดาห์ Entertainment ด้วยครับเราจับมือร่วมกันทำแฟนมีตของคุณพัคมินยองครับก็ดีครับจบงานด้วยความ
อืม
สวยงาม
happy สวยงามครับผมก็
เออ
กลับกลับบ้านนั่งยิ้มไม่หุบเลย
ก็คือแบบกลับบ้านก็นั่งอ่านรีวงรีวิวอะไรอย่างเงี้ยครับเราเราก็อยากติดตามด้วยว่าคนที่เขาไปที่แบบไม่ใช่แค่คนที่พูดกับเราอ่ะคนที่เจอเราเขาก็คงพูดดีๆกับเราแหละแต่เราก็อยากอ่าน feedback ที่มันเกิดขึ้นจริงๆจากคนที่ไปงานที่ไม่รู้จักเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ feedback ค่อนข้างดีมากครับก็แบบ
ได้ไปดูปะ
เรียกว่าเอาเขาก็ได้ได้รับคำชมเกี่ยวกับงานนี้ค่อนข้างมากครับ
ไม่ได้ไปหนูอยู่ต่างประเทศ
ส่วนใหญ่จะชมเรื่องอะไรอะคะที่เขาชม
เออ
ก็หลักหลักๆเลยก็เป็นพวกเรื่องของการเอ่อระเบียบการจัดการต่างๆที่แบบว่าทำให้เข้าใจง่ายไม่ยุ่งยากนะ
เลยประทับใจ
อ่า
ครับผมแล้วก็เรื่องของ benefit ที่ดีๆผลตอบแทนที่ดีๆไปถึงว่าเกี่ยวกับเรื่องของคนที่ซื้อบัตรแบบที่ที่ไปดูที่งานอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เรื่องของ staff ด้วยที่แบบว่าพูดจาน่ารักอะไรแนะนำดีอะไรเงี้ยทุกอย่างคือดีหมดนะครับจนอืม
มัน
แล้วก็
ก็คือ
มันทำให้เราหายเหนื่อยไหม
หายเหนื่อย happy เลยเพราะว่าคือมันมันค่อนข้างดีมากๆอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องขอบคุณเอ่อคุณผู้ชมที่ได้ไปดูได้มาร่วมในงานครั้งนี้ด้วยครับแล้วก็ขอบคุณไปถึงทีม staff ทุกๆคนด้วยทุกคนทำงานหนักมากๆแล้วก็ทำงานออกมาดีมากๆครับผม
ตอนแรกมันกังกังวลไหมว่ามันเป็นมือใหม่ด้วยตอนแรก
ครั้งแรกด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กังวลประมาณนึงครับแต่ว่าก็ไม่ได้ถึงขั้นมากขนาดนั้นเพราะว่าด้วยความที่เราจอยกับทางสุดสัปดาห์ Entertainment นะครับสุดสัปดาห์เขาก็มีความมีประสบการณ์เรื่องทางด้านนี้อยู่แล้วเรื่องของการทำแฟนมีตหรือคอนเสิร์ตก็ตามอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นแล้วเรื่องของความมืออาชีพแบบเขามีอยู่แล้วแต่ว่าโอเคมันอาจจะเป็นแฟนมีตของศิลปินเกาหลีครั้งแรกของพวกเราทั้งสองบริษัทแล้วก็จับมือครั้งแรกด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ทำออกมาทุกอย่างออกมาดีมากครับรู้สึกภูมิใจ
อยู่แล้ว อืม เออ
ให้ให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่ดีเต็มสิบ
อัน
ไม่กล้า
ผู้จัด
ไม่กล้าให้คะแนนตัวเองแต่ว่าเอาเป็นว่าดีใจกับ feedback ที่ออกมาครับแล้วก็แล้วก็ก็
เออ
happy
เรียกว่ามือขึ้นนะครับผู้จัดคนนี้มือขึ้น
เห็นว่ามี plan โปรเจกต์ต่อไปแล้ว
คือความจริงแล้วมันก็จะเรียกว่ามือขึ้นก็อาจจะยังไม่ถึงขนาดนั้นเพราะว่าการจัดแฟนมีตเนี่ยมันก็มีองค์ประกอบต่างๆที่ประกอบกันเข้ามานะครับแต่ว่าโดยรวมสำหรับผมแล้วแล้วก็ได้คุยกับทางทีมสุดสัปดาห์ Entertainment แล้วเนี่ยก็ก็ถือว่าสำหรับเราก็ถือว่าออกมาประสบความสำเร็จครับผม
อืม
โปรเจกต์ต่อไปเห็นบอกว่าแง้มบอกว่ามีแน่นอน
จะทำต่อเนื่องไหมคะ
มีแน่นอนครับผมแต่ว่าอยู่ในช่วงพูดคุยครับพูดคุยวางแผนครับผม
ดิวอีกหลายคนไหมคะที่ดิวเอาไว้
ยังยังยังไม่ได้เริ่มดีลเอาอย่างงี้ยังไม่ได้เริ่มดีลครับแต่ว่ามีดูดูดูคุยคุยในใจแล้วก็มีมี
อยู่ในใจ
plan ครับเพราะว่าคือเวลาศิลปินเกาหลีที่เขาจะความจริงไม่ใช่แค่เกาหลีนะครับศิลปินต่างชาติแล้วกันนะครับก็คือมีมีดูทั้งศิลปินจีนศิลปินเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยคือเวลาที่จะมีการจัดแฟนมีตในไทยอ่ะเขาก็จะมี plan เข้ามาอยู่แล้วว่าเขาเขามี
อ่า
plan ว่าอยากจะเข้ามาจัดช่วงนี้ช่วงนี้ช่วงนี้มีใครพร้อมที่จะเข้าไปจัดบ้างอะไรอย่างเงี้ยเราก็กำลังพิจารณาเงื่อนไขต่างๆแล้วก็ดูดู
เมื่อไหร่มา เออ ครั้งต่อไปต้องใหญ่กว่าเดิมไหมคะ
ฮะ
ต้องใหญ่กว่าเดิมไหมคะครั้งต่อไป
ยังยังไม่ต้องไม่ต้องถึงกับใหญ่กว่าเดิมนะเอาแค่แบบว่าเราเราทำแบบ ให้พอดีตัวครับให้กับความเข้ากับความสามารถที่เรามีอยู่ก่อนเอาแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับผม
ครั้งที่สองจะเป็นจีนจะเป็นเกาหลีหรือจะเป็นใคร
ยัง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 ไม่ได้สรุปเลยใช่ครับยังไม่ได้สรุปครับผมยังไม่ได้สรุป
ยังไม่เคาะใช่ไหม แต่มีแน่นอนติดตาม
แต่มีแน่นอนมีแน่นอนครับเร็วๆนี้ครับผม
เออจริงๆวันแบบมีช่วยเลือกไหมครับมีช่วยเลือกไหมว่าอยากเอาใครมาบ้างอะไรเงี้ย
อยากให้เอาใครมาอยากให้เฮียเอาใครมา
ยังไม่ได้เลือกเลยค่ะ แต่ก็อยากเลือกอยู่เหมือนกัน
อยากเลือก
<laughs> อยากเลือกอยากเลือก
อยากเลือก
จริงๆถ้าเกิดในความคิดบอยบอยอยากอยากเอาใครมาอยากอยากฉันอยากได้คนนี้มากอะไรเงี้ย
ก็ถ้าถ้าเอาจริงๆแล้วรอบนี้รอบนี้เราทำนักแสดงหญิงครับรอบหน้าก็อยากลองทำเป็นผู้ชายบ้างครับผม
ผู้ชายบ้าง
แล้วก็อยากลองทำหลายๆแนว
อืม
แบบหลายๆแนวแล้วก็เออแต่ส่วนว่าจะเป็นนักแสดงหรือศิลปินก็ก็ยังยังดูกันอยู่ครับยังคุยกันอยู่ครับผม
อืม
เป็นผู้จัดที่ทำทุกอย่างเลย เช่นเช่นตอนอยู่หน้างานก็แบบต้องถือไมค์
พูดเองเลยเหรอแม่
ความจริงแล้วก็คือแบบอาจจะไม่ใช่หน้าที่เราอ่ะมันก็มีหน้าที่ที่แบบเขามีการแบ่งกันไว้แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็แค่เห็นว่าแบบ
ไปช่วย
เราก็อยู่ว่างๆตอนนั้นคือการจัดงานตรงระบบเกี่ยวกับข้างในมันเสร็จเรียบร้อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยอะไรที่ทำได้ก็แค่ลงมาช่วยด้วย
อ่าช่วยได้ก็ช่วย อะไรคนแซวว่าทำทุกอย่างเลยอย่างเงี้ยคุ้มไหมคะค่าเหนื่อยของเรา
ก็ก็โอเคครับผมก็ถือว่าโอเคแล้วแล้วได้ประสบการณ์อะไรเยอะเลยเอาจริงๆคือแบบมาทำครั้งนี้ผมคุ้มค่ามากๆครับคือได้ได้เรียนรู้อะไรมากมายประสบการณ์อะไรก็ได้มาเยอะเลยครับได้เรียนรู้จากทางสุดสัปดาห์ด้วยครับเยอะเลยครับ
แสดงว่ากำไรขาดทุนพี่บอยก็ยังไม่ได้แบบบอกว่า
อืม
อ๋อยังไม่ได้เคาะครับผมโดยรวมก็ถือว่าโอเคแต่ว่ายังไม่ได้เคาะกันเรียบร้อยเพราะว่ามันเพิ่งจบเองครับมันต้องมีเรื่องของ
ค่านู่นนี่นั่น
สรุปค่าใช้จงใช้จ่ายอะไรอีกเยอะเลยครับผมอีกอีกหลายหลายอีกนานสักพักหนึ่งครับผม
อืม เออ
แต่โดยรวมถือว่า success ครับผม
อ่ะฝากหน่อยครับบริษัทเราค่ะครั้งหน้า
ฝากด้วยครับผม Be Good Entertainment นะครับผมก็เอ่อใครที่อยากจะให้พวกเรานะครับจัดงานอะไรก็รอติดต่อมาได้นะครับผมแล้วก็เอ่อเราก็ยังเป็นพันธมิตรที่เหนียวแน่นนะครับกับทางสุดสัปดาห์ Entertainment อยู่นะครับผมก็คงจะจับมือจัดงานร่วมกันไปนะครับผมฝาก Be Good แล้วก็สุดสัปดาห์ด้วยครับผม